พัดลมใบแตก ทำยังไงมาดูกันอย่างแรกกดที่ล็อกด้านล่าง นี่ นี่ ร่วงหมดแล้ว เสือบ โอ้ดอก อันนี้เราไม่เอาทิ้งไปเลย นี่ใบใหม่ ทิม อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้มันเล็กกว่า นิดหน่อยด้วย แล้วก็เอาอันนี้ดูสลักนะฮะแล้วก็ดูให้ตรง สวมเลย สวมเข้าไปอันเก่าใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวสวมเข้าไป สวมเข้าไปก่อนสิ ตรงจัง ลงแล้วลงแล้ว หมุนไปทางนี้นะ โอเคขอตัดคลิปก่อน